สวัสดีครับ ยามค่ำคืนวันนี้นะครับ ช่วงกลางเดือนพฤศจิกา เรามาทำการลงพื้นที่เจาะบาดาลที่อำเภอเมืองตราดนะครับจะว่าเขาสมิงก็ก็ค่อนค่อนๆกันนะครับ อยู่เขตติดชายแดน ก็เนี่ยครับเราวันนี้เนี่ยเจาะเสร็จแล้ว น้ำแรงครับกำลังเอาน้ำขึ้น test ให้พี่เจ้าของเขาดูครับ แกเพิ่งมาถึงก็ test ให้ดู ก็ในเขตจังเราจะมาพูดถึงเรื่องราคานะครับ ในคลิปนี้ ก็คือในเขตจันทบุรีกับเขตจังหวัดตราดเนี่ยสองจังหวัดนี้น่ะราคาจะยืนพื้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วมีอะไรบ้าง ราคานี้สำหรับร้านโชควารีมีอะไรบ้าง ก็อันดับแรกนะครับก็จะมีท่อ หก นิ้วอย่างเงี้ยครับ อย่างดีเลย แปดจุดห้า นะครับ เราจะใช้แบบอย่างดีให้ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าเรามันจะกันในเวลาเราเจาะไปอย่างเงี้ยในเวลานานๆเข้ามันจะไม่มีการแตก ถ้ามันแตกแล้วบางทีน้ำขุ่นอย่างเงี้ยก็จะอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้นะครับ แล้วก็จะมีชุดปั๊มน้ำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เนี่ยปั๊มน้ำเราก็ต่อสายไฟไปเสียบให้ที่บ้านนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกเสียบไฟตรงไหน แล้วก็ขึ้นขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ ในราคานี้ก็จะเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ คือพร้อมเห็นน้ำพร้อมใช้น้ำจริงๆครับตัวนี้ ก็คือการออกแบบบ่อบาดาลที่ดีเนี่ย อย่างแรกที่สำคัญเลยคือ ท่อต้องเป็นท่อหนานะครับ อย่างพวกเขตบางทีเขตจันทร์กับตราดเนี่ยสำคัญเพราะว่าชั้นดินมันมันสามารถบีบท่อให้ให้มันแตกได้ง่ายครับ เราก็เลยเลือกที่จะใช้ท่อหนาเพื่อเพื่อตัดปัญหาตรงนี้ไป ลูกค้าก็จะได้รับของดีๆแบบนี้นะครับ <coughs> ปั๊มน้ำก็ <coughs> ขนาดหนึ่งแรงนะครับช่างก็เป็นหวัดครับ ขนาดหนึ่งแรงนะครับ น้ำออกประมาณนี้ก็ประมาณนิ้วสองนิ้วครึ่งได้หมดครับหนึ่งแรงแล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกแบบไหน บางทีถ้าส่งไกลก็ใช้นิ้วสองก็ได้ ถ้าถ้าส่งไม่ไกลก็ใช้นิ้วครึ่งก็ได้ครับ ก็วันนี้เราก็จะมาชี้แจงรายละเอียดประมาณนี้ครับ ร้านโชควารีเข้าเจาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วกำลังจะเก็บของเตรียมกลับบ้านแล้วครับ แต่วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ